ผู้ชายคนนี้เป็นช่างทำสเตนเลสนะจะขี่รถไปรับแฟน
ค่ะ
อืม
ไปไม่ถึง
อืม
อ้าว
รถกระบะข้ามเกาะกลางถนนมาชนผู้ชายนะครับคุณผู้ชมฮะ อาการไม่ดีจังหวะกู้ชีพมาช่วยญาติเขาก็มา แล้วมาไม่เข้าใจอะไรกันไม่รู้
นี่ผมไม่ได้อะไรนะพี่แต่เมื่อกี้พูดว่าอะไร
โอ้โหคือ
เออ
คนก็เจ็บเจ็บสาหัสเขาก็เสียชีวิตในที่สุด
โอ้โฮ โอ้
ญาติมาก็เนี่ยครับคุณผู้ชมก็จะเล่าให้ฟัง โอ้โหเหตุการณ์นี้คุณผู้ชมครับญาติของผู้ได้รับบาดเจ็บสาหัสตอนนั้นนะชี้หน้าด่ากู้ชีพป่อเต็กตึง นะครับเขาก็ปฐมพยาบาลนายธนาวิทย์บัวสินอยู่อายุสิบเก้านะฮะโดนรถชนได้รับบาดเจ็บสาหัสไม่ได้ไม่ได้สติอยู่นะครับ แล้วก็มีผู้ชายเสื้อเทาเห็นไหมบอกอ้างตัวว่าเป็นพี่ชายคนเจ็บ
เนี่ยคนนี้นะเสื้อเทาเนี่ย
ไม่พอใจ
อ๋อ
ไม่พอใจการทำงานของกู้ชีพชี้หน้าด่าหยาบๆคล้ายๆกู้ชีพเขาเขาก็เขาก็เหนื่อยนะเขาก็คนนะนะก็มีโวยกลับไปบ้างคุณผู้ชมครับ เหตุการณ์จะเป็นยังไงต่อนะฮะเดี๋ยวมาดูหลังเคารพธงชาติครับคุณผู้ชมฮะโอ้ยผลักกันแล้วผลักกันแล้ว โอ้โหคุณผู้ชมจังหวะหน้าสิวหน้าขวานคนก็เจ็บแล้วก็เสียชีวิตก็ยังผลักกันเนี่ยเนี่ยเถียงอะไรกันน่ะ คือกระทั่งมีเนี่ยนะอันนี้คนแรกนะที่เข้ามาปรากฏว่าเดี๋ยว มีผู้ชายนะครับเนี่ยครับมาแล้วมาแล้ว ตัวใหญ่ๆเสื้อสีขาวเนี่ย
เออเหมือนมาช่วยห้ามนะ
บอกเป็นพี่ชายคนโตนะครับแล้วมาไล่นะครับผู้ชายที่ที่หัวร้อนเนี่ยที่อ้างว่าเป็นพี่ชายเหมือนกันไปไปไปหาแม่ไปแล้วก็ยกมือไหว้ขอโทษกู้ชีพกับตำรวจครับ
โอ้
เนี่ยครับไอ้ตรงจุดเกิดเหตุเนี่ยคือรถกระบะครับรถกระบะชนมอเตอร์ไซค์ตรงนี้คือถนนปทุมธานีสามโคกนะครับห้าทุ่มที่ผ่านมานี้เองในที่เกิดเหตุครับรถกระบะสีขาวทะเบียนนครสวรรค์ หน้ารถพังอ่ะ ห้องคนขับเนี่ยนะครับห้องโดยสารเนี่ยไปเจอนายสุทธิลักษณ์เสมอตัวอายุยี่สิบหกปีถูกส่งโรงพยาบาลไปแล้วห่างไปประมาณสิบเมตรไปเจอนะครับร่างของนายธนาวิทย์อายุสิบเก้าปีนิ่งไปแล้วนะครับแล้วก็มีมอเตอร์ไซค์ถูกชนพังยับชิ้นส่วนมอเตอร์ไซค์กระจัดกระจายเกลื่อนไปหมดกู้ภัยก็ปฐมพยาบาลแต่เขาเสียชีวิตในเวลาต่อมานี่ฮะคุณผู้ชมครับ สอบสวนทราบว่า ผู้เสียชีวิตเป็นช่างทำสเตนเลสนะครับขี่รถจะไปรับแฟนแต่มาเจอรถกระบะนะครับเหินข้ามมาจากฝั่งข้ามเกาะอ่ะ ข้ามเกาะกลางถนนมาครับมาชนนะครับ โอ้จนเสียชีวิต ตำรวจก็มอบหมายให้กู้ชีพส่งศพไปชันสูตรก่อนส่วนกรณีญาติของคนเจ็บโวยวายไม่พอใจน่ะคืออาจจะไม่เข้าใจวิธีการกู้ชีพ
อ่า
เออแล้วก็ตกใจด้วยเครียดด้วยนะเนี่ยไอ้หนุ่มเนี่ย ชี้ใหญ่เลยแล้วเมื่อกี้ก็คงมีมีคำไม่สุภาพอ่ะนี่ครับ พูดจูดอะไรอะไรเนี่ยนะครับใจเย็นๆนะครับเป็นหน้าที่เขาเราให้เขามาช่วยครับ